ผิดใจกันหรือเปล่าแม่หญิงลีฟาดกลับทิพย์คนสนิทหรือเมืองทิพย์จะแตกของจริง ก่อนหน้านี้เพจวีนได้โพสต์ข้อความว่าปิดตำนานขอบคุณทุกคนที่คอย support นั่นก็ทำเอาหลายคนถึงกับตกอกตกใจและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นแตกหักกันหรือเปล่าเพราะเคยมีข่าวว่าแม่หญิงลีและทิพย์เคยมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กันแถมก่อนหน้านี้แม่หญิงลีได้ไลฟ์สดใน TikTok พร้อมกับระบายความในใจว่าถูกด่าหยาบคายถูกบูลลี่คนอื่นเอาอะไรมาตัดสินตน ตนตั้งใจจะให้ความสุขในแบบฉบับของตนทำให้คนดูที่เครียดมาดูแล้วผ่อนคลายไม่ใช่ตนต้องมาถูกซ้ำเติมถูกประณามชีวิตทุกครั้งที่ไลฟ์สดหรือนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่หญิงลีไม่อยากทำเพจต่อหรือเปล่าหลังจากที่มีกระแสข่าวแตกคอกันทางด้านทิพย์คนสนิทก็ได้ไลฟ์สดชี้แจงระบายความในใจถึงกรณีแยกทางกับพระมหาเทวีเจ้าว่าตนขอขึ้นมาตามฝันอยากเป็นดาราอยู่ที่กรุงเทพเพราะคอนเทนต์ที่ทำอยู่ที่บ้านทำแล้วมันเบื่อส่วนแม่หญิงลีจะผันตัวไปเป็นแม่ค้าขายของขอให้ทุกคนช่วยอุดหนุนอย่าแกล้งอย่าด่าแม่หญิงลีเยอะเลยพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยแต่อยากให้พี่หญิงลีกระตือรือร้นตัวเองบ้างเพราะเคยอยู่ในช่วงที่มีหนี้จนไม่มีหนี้แล้วก็กลับมามีหนี้อีกเวลาทำรายการครัวเมืองทิพย์ก็รีบถ่ายรีบจบงานรีวิวก็ไม่มีสักงานให้ทำนั่นทำนี่ก็ไม่เอาไม่ได้ปิดเพจก็ให้แม่หญิงลีไลฟ์สดขายของไป ตนก็จะมาไลฟ์คอนเทนต์ของตัวเองบ้างแต่ตนจะไม่ไลฟ์คอนเทนต์ของตัวเองในเพจแม่หญิงลีเพราะกลัวคนตำหนิ และคนทำมาหากินเหมือนกันคุยกันไว้แล้วว่า ทิพย์ขอขึ้นกรุงเทพไปตามหาฝันของตัวเองจะไปทำรายการของตัวเองอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้อะไรนอกจากคำว่าโง่เสียดายเพจโอกาสและเวลาวอนลูกเพจยาดายืนยันไม่ได้เทแม่หญิงลีไม่ได้แยกวงหลังจากที่ทิพย์ได้ชี้แจงเสร็จแล้วด้านแม่หญิงลีก็ขอชี้แจงบ้างและถึงกับถามทิพย์คนสนิทกลับเลยว่า หากไม่สู้งานจะมีมาถึงทุกวันนี้หรือไม่และน้อยใจที่พาดหัวข่าวและโยงเรื่องหนี้สินไม่เป็นความจริง ทุกวันนี้อยากสร้างธุรกิจขึ้นมาเพราะอยากมีธุรกิจทำมาหากินเพื่อผลประโยชน์ของครอบครัวและผลประโยชน์ของคนรอบข้างที่มาร่วมงานกับเราและเมื่อให้พูดถึงทิพย์คนสนิทแม่หญิงลีก็พูดว่าต่อไปนี้จะทำอะไรให้ใช้สมองให้มากๆมีอะไรคุยกันสองคนไม่ต้องสร้างกระแส ถ้าจะแยกทางจริงๆ มาคุยกัน พร้อมเปิดโอกาสให้ เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่นะคะ ขอให้เคลียร์ใจและปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดีค่ะ